สวัสดีครับ ก็มาดูวิธีการติดสติกเกอร์นะครับ ก่อนที่เราจะติดนะครับ ให้เราใช้น้ำผสมกับแชมพูนะครับ มาล้างทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเวลาเราติดลงไปแล้วเนี่ย มันจะได้ขยับได้นะครับ แล้วเราค่อยใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยนะครับ ไล่อากาศออกนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ใช้ไอเป็นคีย์การ์ดหรือว่า ผ้านะครับ เป่าแล้วก็ ไล่เช็ดไปด้วยนะครับ ไอ้นี้ผมทำให้ดูนะครับ เพราะว่า ของผมก็ยังไม่ไล่เหมือนกัน แต่ ผมไม่มีคนถือกล้องนะครับ ก็เลยต้อง ใช้วิธีการนี้นะครับ เป่าเป่าให้มันร้อนก่อนแล้วค่อย เช็ดทีหลังนะครับ ส่วน นี่นะครับ พอเราไล่เสร็จมันก็จะมีในส่วนของนี่นะครับ มันจะเป็นฟองครับ ให้เราใช้ไอ้เข็มนะครับ เจาะแล้วก็ใช้ไดร์เป่านะครับ แล้วก็รีดเหมือนเดิมนะครับ